สมุนไพรหินฟ้าแลบ เป็นสมุนไพรที่เราจะทำเป็นชาชงดื่ม ในการที่เราจะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคอ้วน โรคอ้วนเอาเท่าไหร่ โอ้ เราจะใช้สมุนไพร ชาสะดวกใช้ ชาหินฟ้าแลบ ชาลดความอ้วน ลดไขมัน ไขมันทุกๆส่วนไม่ว่าหญิงหรือชาย ได้กับทุกเพศทุกวัย เมื่อเราใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาลดน้ำหนักลดความอ้วนชะงัดนักแล สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสมุนไพรในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคอ้วน เราจะใช้สมุนไพรชนิดใดท่านผู้ชมก็คืออยู่ทางด้านขวามือ เราจะอยู่ในรูปแบบของเป็นชาชงดื่ม ก็คือเป็นซองชาอย่างนี้นะท่านผู้ชม ซองชาหินฟ้าแลบนะครับ ในรูปแบบของซองชาที่ในการสะดวกใช้ในการที่จะลดความอ้วน โอ้ ถ้าหากท่านใดนะครับเป็นโรคความอ้วน เราจะใช้สมุนไพรชนิดนี้นะครับ ในการที่จะมาบำบัดตั้งแต่ 2 อาทิตย์ขึ้นไปท่านผู้ชมจนถึง 1 เดือนนะครับ ถึง 1 เดือนกว่าก็แล้วแต่บางคน ในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคความอ้วน ชาลดความอ้วน ลดน้ำหนัก ลดไขมันได้อย่างดีท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับอากาศวันนี้ท่านผู้ชม อากาศวันนี้ก็สบายสบายนะครับ เย็นสบายสบาย อากาศพรุ่งนี้นี่ก็จะลดลงมาเหลือประมาณ 10 กว่าองศานะท่านผู้ชม ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม เรานะครับได้มาทำการเก็บสมุนไพรนะครับ ในการเก็บสมุนไพรที่จะมาทำการตากเพื่อที่จะทำเป็นชาชงดื่ม ในการที่จะสะดวกใช้ชาลดความอ้วนท่านผู้ชม ใครเป็นโรคอ้วน เราก็จะมาพูดถึงกันนะครับว่าในการที่จะมาลดความอ้วนเนี่ยนะครับ เราก็จะมาทราบกันเลยนะครับว่าไขมันแต่ละท่านแต่ละท่านตามอายุวัยเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเก็บนะครับ จะเก็บ โอ้ท่านผู้ชมดู background สิ สวยมากนะครับ อากาศช่วงนี้ก็คือว่าสบายๆนะครับ ใบไม้สีเหลืองสีเขียวนะครับ ผสมกัน อากาศเย็นสบายนะท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดถึงโรคอ้วน โรคอ้วนคืออะไร ท่านผู้ชมอาจจะมีความหมายแล้วก็อยากจะสอบถามว่า เอ๊ะ เกิดจากการกินอาหารหรือเปล่าเกิดจากการพฤติกรรมการกินหรือเปล่าโรคอ้วนก็คือภาวะเป็นการสะสม ไขมันในร่างกายที่มากกว่าปกติท่านผู้ชมและ เอาพลังงานส่วนนั้นน่ะที่เหลือน่ะมันมากเกินมันพอมันมากเกินไปมันก็จะมีส่วนที่เหลือเอามาเป็นพลังงาน มันก็เลยเหลือเหลือแล้วก็เลยสะสมเป็นไขมันท่านผู้ชมจากแทนที่จะเอาไปใช้พลังงานให้หมด มันก็เลยสะสมเป็นไขมัน โรคอ้วนไม่ใช่โรคติดต่อและก็เข้าสู่สภาวะของคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ย มา หลายๆโรคที่กระเถิบกระเถิบเข้ามาท่านผู้ชมโอ้นะครับหลั่งไหลเข้ามาเลยโรคแทรกแซงเข้ามาเยอะแยะมากมายโรคอ้วนไม่ใช่โรคติดต่อท่านผู้ชมทราบไหมว่าภาวะโรคอ้วนเนี่ยมีกี่ประเภท2ประเภท อ้วนจากการที่ลงพุงอ้าวนะครับอ้วนจากการที่ลงพุงนี้ก็คือจากการสะสมอาหารในสะสมไขมันในช่วงท้องท่านผู้ชมในช่องท้องของเรา นะครับก็จะมีผลต่อตับไตลำไส้และกระเพาะอาหารและก็ส่วนอื่นๆหนึ่งแล้วนะครับ ลงพุงท่านผู้ชมก็คืออยู่ในช่วงท้องสองก็คือนะครับก็คือว่า อ้วนโดยธรรมชาติท่านผู้ชมและก็อ้วนโดยการกินอาหารนี่ก็คือ อ้วนทุกๆส่วนเลยนะครับ คืออ้วนทุกๆส่วนคือเป็นการสะสมคือภาวะเป็นการสะสมเนี่ยไขมันนะครับทั่วร่างกายเลยไม่ได้บ่งชี้ว่าจุดใดจุดหนึ่งนะครับเป็นที่มาของโรคภัยหรือโรคอ้วนที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกัน ผลกระทบเป็นอย่างไรโอ้ท่านผู้ชม ผลกระทบเนี่ย เกิดจากในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็คือว่าไม่มีความมั่นใจขาดความมั่นใจ และก็ส่งผลถึงนะครับทำให้เป็นโรคเรื้อรังต่างๆ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยก็คือนะครับก็คือว่า สังขารเสื่อมเลยก็คือปวดหลัง นะครับอันนี้คือคนที่อ้วนปวดหัวเข่า นะครับและปวดตามข้ออวัยวะอื่นๆท่านผู้ชมอันนั้นก็คือตามมาและที่สำคัญนะท่านผู้ชมทราบไหมว่า เป็นผลพวงนะครับจากโรคอ้วนนี่ก็จะเป็น ผลตามมาก็คือเป็นโรคหัวใจ ไขมันในเลือดสูงเส้นเลือดสมองตีบนะครับสมองแตกท่านผู้ชมและก็เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง มีมากมาย เพราะฉะนั้นนะครับคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของไขมันเอาเรามาพูดถึงวิธีการป้องกันก่อน นะครับการป้องกันนี้เราจะทำอย่างไรนะครับในเมื่อเราไปไหนเนี่ย ภาวะโรคอ้วนของเราเนี่ยมันบ่งบอกไปถึงโรคหัวใจนะครับโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงนะครับเส้นเลือดสมองตีบ โอ้มากมายนะครับ และหลอดเลือดหัวใจตีบได้ด้วยนะครับอันนั้นคือเป็นภาวะที่มีไขมันมากมายเป็นการสะสมแทนที่เราจะเอาไขมันไปเป็นพลังงานให้หมด มันก็เลยสะสมพลังงานต่อสะสมเป็นไขมันต่อท่านผู้ชมโอ้นะครับได้ผลร้ายเลย ทีนี้นะครับเราจะทำยังไงวิธีป้องกันก็คือ การออกกำลังกายก็มีส่วนที่ช่วยด้วยนะครับสองก็คือ อย่ากินอาหารประเภทนะครับมีความเสี่ยงก็คือทอดๆมันๆนะครับผัดๆทอดๆมันๆและก็ของหวานท่านผู้ชมโอ้โหอาหารหวานๆนี่แบบตัวดีเลยนะครับที่ทำให้เป็นโรคอ้วน และที่สำคัญก็คือนะครับ ภาวะหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบได้ด้วยเพราะว่าไขมันมันไปเกาะผนังของหลอดเลือดก็ทำให้ไขมันอุดตันแล้วก็ล้มลงก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโรคเบาหวานโรคตับโรคไตโอ้โหเป็นหากันทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเอาละนะครับเราก็จะมาพูดถึง ค่าของไขมันท่านผู้ชมค่าของไขมันเนี่ยหลายๆคนถ้าเคยดูโจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรนะครับในการที่เรามาทราบของตารางนะครับตารางคือมันจะมีไขมันคอเลสเตอรอล TC ไขมัน LDL ไขมันต่ำไขมัน HDL นะครับไขมันดี ไขมันไตรกลีเซอไรด์ท่านผู้ชมอันนี้คือก็จะมีค่าต่างๆมากมาย เรามาพูดถึงเรื่องของตารางในการที่เราจะใช้สมุนไพรชาหินฟ้าแลบในการที่จะมาบำบัดนะท่านผู้ชมเราก็จะมาดูนะครับมุมมองต่างๆมากมายเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรท่านผู้ชมเอาละนะครับเราก็จะมาอยู่ในมุมนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงตารางท่านผู้ชมตารางเนี่ยนะครับ มันก็จะมีค่าปกติค่าสูงขึ้นมานิดนึงสูงมากซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งยวดเลยนะครับเอาคอเลสเตอรอล ต้องน้อยกว่า200ถ้ามากกว่า200จะเป็นอย่างไรนะท่านผู้ชมก็คืออาจจะกลับบ้านเก่าไปเลยนะครับอันนั้นคือ ไขมันคอเลสเตอรอลถ้าเกินบางคนนี่โอ้โหอ้วนมากนะครับ250 280อันตรายสุดๆเลยนะครับอันนี้ก็โอ้โห นะครับ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าในตารางเนี่ยเราก็จะมาพูดกันถึงไขมันเลวไขมันเลวคือต้องน้อยกว่า 130 ไขมันเลวต้องน้อยกว่า 130 ถ้ามากกว่าทำยังไง ถ้ามากกว่าก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราท่านผู้ชม เอาละนะครับ ไขมันต่อไปก็คือ HDL HDL นะครับก็คือ 40 ขึ้นไปท่านผู้ชม หรือเท่ากับ 40 เพราะ 40 มิลลิกรัมนะ ถ้านะครับ ถ้าน้อยกว่า 40 ก็จะมีส่งผลทางด้านอันตรายนะครับ ถ้าตัวเลขมากขึ้นมาหน่อยหนึ่ง40 50 60 อันนี้เขาเรียกว่าไขมันดี ไขมันของเราก็จะดีไปด้วย คือถ้าตัวHDL เราสูงขึ้นมันก็จะดี เรามาทราบกันเลยว่าไตรกลีเซอไรด์นะครับ ไขมันไตรกลีเซอไรด์ท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดถึงนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็ให้เห็นมุมมองต่างๆ ท่านผู้ชม ไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะครับ เราก็ ต้องน้อยกว่า 150 ท่านผู้ชม ถ้ามากกว่าแล้วเป็นยังไงเอาถ้ามากกว่าก็คือต่อมใต้ตานะครับ ก็จะเป็นผุพองขึ้นมาก็จะเป็นฐานแดงๆออกเหลืองๆเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่เป็นการอักเสบ อันที่สองก็คือนะครับ ข้อศอกท่านผู้ชม ก็จะมีตุ่มเหมือนกัน เหมือนกับตุ่มใต้ตาเลย มันจะเป็นการอักเสบผุพองขึ้นมา แล้วก็นะครับ ก็จะมีฐานสีเหลืองๆแดงๆเรื่อยๆนะครับ เหมือนมันจะแตกเหมือนฝีก็ไม่ใช่นะครับ เป็นเพราะไขมันไตรกลีเซอไรด์ท่านผู้ชม และนะครับ เราก็จะมาพูดถึงบริเวณ อันนี้ข้อศอกซ้ายขวาแล้วก็พูดถึงแล้วเนาะหัวเข่าท่านผู้ชม หัวเข่านี่ก็จะมี เม็ดขึ้นมาเช่นกันท่านผู้ชมเม็ดขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็ผุพองขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นใต้ตาข้อศอกซ้ายขวา แล้วก็หัวเข่าซ้ายขวา และอีกข้างหนึ่งก็คือ ฝ่ามือ ฝ่ามือนี้ถ้ามีตุ่มขึ้นมานี่แปลว่าคอเลสเตอรอลของท่านเนี่ยมากมายเลยนะครับ ก็คือเกิน150ท่านผู้ชม โอ้นะครับ ก็คือกลับบ้านเก่าได้ง่าย ๆ คือถ้าสูงมากไปนี่คือเราแย่เลยนะครับ อันนี้คือตารางของไขมันไตรกลีเซอไรด์ท่านผู้ชมทราบไหมว่าไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเกิดจากการกินอาหารประเภทใดนะครับ เกิดจากการกินอาหารประเภท ทอดๆนะครับทอดๆไม่ว่าจะเป็นแกงกะทิข้าวมันไก่ข้าวขาหมูนะครับ แล้วก็กล้วยทอดกล้วยแขกในพวกนี้นะครับ ก็คือว่าของทอดๆท่านผู้ชม แม้แต่อาหารตามสั่งนะครับ ไขมันไตรกลีเซอไรด์ก็จะ ทำลายเราไปใน ระบบเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราก็จะมาทราบ TC คอเลสเตอรอลอาหารประเภท TC คอเลสเตอรอลเนี่ยก็จะเป็นประเภทอาหารทางด้านทะเลอย่างเช่นปลาหมึกท่านผู้ชม โอ้นะครับปลาหมึกแล้วก็ไข่แดง อันนี้อันตรายมากๆเลย เราก็จะมาพูดถึง ตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ คงเข้าใจ TC คอเลสเตอรอล LDL ไขมันเลว HDL ไขมันดี และก็ไขมันไตรกลีเซอไรด์เราก็พูดแล้วว่าถ้าไขมันไตรกลีเซอไรด์นี่ก็จะมีต่อมใต้ตานะครับ เป็นปูพองขึ้นมาฝ่ามือนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ข้อศอกซ้ายขวา และก็หัวเข่าซ้ายขวาท่านผู้ชมก็จะมีตุ่มขึ้นมา เราก็จะมาพูดถึงในมุมมองต่างๆนะครับ ที่เราจะมาใช้กันนะครับ และก็ให้ได้เห็นนะครับว่าสมุนไพรนะครับ หินฟ้าแลบที่เราทำเป็นชาชงดื่มท่านผู้ชม อันนี้เราก็ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่าถ้าหากท่านใดที่อยากลดความอ้วน ลดได้เร็วนะครับ ไม่ได้โม้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นของจริงนะครับ เป็นชาที่ช่วยลดไขมันและก็ขับไขมัน ขับทางไหนนะครับ บางคนอาจจะบอกเอ๊ะคุณโจขับทางไหน ขับทางเหงื่อนะครับ และก็ปัสสาวะ และก็นะครับไอ้ลูกขุมขนเรามันออกอยู่แล้วท่านผู้ชม ทางอึนะครับ ก็คือรูทวารท่านผู้ชมเวลาเราอึเนี่ยมันจะมีเมือกสีขาวๆหรือบางคนมากถึงขนาดแบบออกมาพร้อมกับอึเราเลยนะครับ เป็นอย่างนั้นเลย และก็จะเป็นมันๆเลื่อมๆมันๆอ่ะออกมาลองจับดูสินะครับ มันจะออกมาทางทวารเวลาเราอึท่านผู้ชม ชาสมุนไพรหินฟ้าแลบเป็นสมุนไพรสำหรับในการที่จะมาชงดื่ม กินอย่างไรท่านผู้ชม ถ้าเป็นชานะครับ ลักษณะที่เป็นลักษณะของแบบนี้ เรานะครับ เตรียมน้ำร้อนไว้นะครับ ร้อนเลยเดือดเลยนะครับ เอานี้ลงใส่แก้วฟุ๊บเทลงไปนะครับ ให้ได้น้ำประมาณ2แก้ว เราจะแบ่งกินตอนเช้าก่อนอาหารประมาณ 20-30 นาทีนะครับ แบ่งกินก่อนอาหาร และก่อนอาหารตอนเย็นท่านผู้ชม ก่อนอาหารตอนเช้าให้ได้แก้วหนึ่งก่อนอาหารตอนเย็นแก้วหนึ่งในซองเดียวให้ได้น้ำ2แก้วถึง3แก้วนะครับ เราก็จะลดไขมันนะครับ ลดความอ้วนได้อย่างสบายนะครับ ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่เราไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสบายๆเลยท่านผู้ชม สมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับ ในการเป็นชาลดความอ้วนชะงัดนักแลนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามนะครับ ในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคอ้วน เป็นชาลดไขมัน เป็นชาลดน้ำหนัก เป็นชาลดไขมัน ลดความอ้วนได้ดีชะงัดนักแลเลยครับ สิบอกให้โจฮักนะสารคามลุงโจสมุนไพรครับผม